สวัสดีพี่น้องครับคลิปที่สองตามตาติดๆนะครับ ทุกคน
น้องนี่
อุ้ย สคริปต์
อุ้ยผู้ชายถอดเสื้อ
โอ้ย
อ๋อ
ไอ้เพื่อนขึ้นเมลอน
อุ้ยผู้ชายถอดเสื้อ
เพื่อนขึ้นเมลอน
ไอ้ปาม
โอเคครับ
อะไรนะ
ไอ้ปามถึงแค่ในบทแล้ว
โอเค
โอเค บทไล่จะมือ
ณ สุรศักดิ์ ว่าวันที่20มาครับ งานสอง
คือยังก่อน
ถึงแท่นเบียร์
ได้ครับได้ครับ
นี่เป็นเบียร์แทนเอาเลมอน
ปาล์มกับนัดบ่
เป็นเบียร์
สิ
เมลอนอีเมลอนเมลอนเลยเฮ้เฮ้เฮ้เมลอนอีเมลอนเมลอนเลยเฮ้
เลมอน เลมอนเลมอนเลย เลย
ถ้าตบดากออกมาเนี่ยมันมีท่าตบ
โอ้ยเศร้าเนี่ย
คือว่าสิบ่เป็นตลกเลย
ดากอีเบียร์
ได้ยินว่าคุณชอบหมาฉันเป็นหมาคุณ
ได้ไอ้ คุณชอบมาผมชอบไหมอ่ะไม่ได้เป็นหลักดักสินสอยเวลาทนุกอ่ะผมก็ใส่ละนะฮะโอ้ย
โอ้ย
ขอยสิบ่ไงว่าน่ะ
ตลกอีกแล้วเขาให้เป็นพระเอกเขาเป็นตลก
พี่น้องไอ้วันไหน ว่าสิมาเป็นพระเอกจังไหนพาคอยเล่นตลก
สวัสดีครับเตง สวัสดีครับ รอป่ะพี่น้อง
เออผู้ใดสุก
โอ้ยเดี๋ยวมาอุบัติเหตุ นี่คือหนาเหนือแทนเป็นไหน
เกิดอุบัติเหตุ
มื่อนี้ครับมาชม
เป็นทางไหน
เอ้าสวัสดีครับ
ก็เหนือแต่วันนี้เราจะพามาเยี่ยมชม
มื่อนี้มาอยู่นี่บ่
บ้านพักคนชรานะครับว่า
เอา สวัสดีครับเตง เอาไปใส่นั่น
ไปสูตรบริอีปอบเลย
โอ้ย
ง่ายนี่เลย
นายเด้วะ
นี่ก็ได้
โอ้ยอันนี้คือไพ่เบียดดีแท้ มีหอดห้องน้ำในโต มีหอดห้องน้ำในโตพี่น้องมึงเนี่ย เอา กูให้คือเด่งมาโอ้ยไอ้วัด คือว่าสิพาข่อยมาเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยัง
จะนี่ไงเฮ็ดคลิปไง
เฮ็ดคลิปกับลูกขึ้นมาทำไม ฮะ เออ เดี๋ยวซุกนะเดี๋ยวซุกนะ พี่น้องเบิ่งเอาโลดเด้อว่าสิพาน้องพานุ่งมาเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังเฮ็ด
ว่าเลย
จะได้มาสอดนางเปาะอยู่หม่องนี่มันเป็นจังไดคือกับโอ๊ย ดึกมาไหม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 
โอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ย กินนิดหน่อยจางหอม ขอบ
ผู้ใดว่าเพิ่นว่าหรือ
อมหอมข้าวหน่อยอะไร
โอ้ย สิมาเขาอย่างเนาะ ว่ามันเกิดพร้อมธาตุห้างบุญ
เอานี่ถือไว้เบิ้งเยอะเถอะ
ธาตุห้าง เอา
อ่านคอมเมนต์พร้อม วันนี้จะมานอนนี่นะครับเต็นทุกคน
น้องย่านโอ้ย โอ้ยหนอ
ชื่นใจ แม่นยัง
ชอบกันเลยสิปิว
แม่นยัง แม่นยังฮะ เป็นบุญ
โอมไม่โอเคโอมก็บอกเขาไปลูกถ้าเฮ้ยพี่โอมอายุเท่าไหร่วะเนี่ย
24ครับ
โอเคพี่เป็นพี่อยู่ครับพี่อายุ25ครับผม
ปวดหัวมากเลยโอ
โอ้้ย หนอ
มันเป็นมันแค่โอ้ปาก
ก็เดี๋ยวเห็นไอ้วัด
มันเป็นแค่อุบัติเหตุครับแม่พี่ๆครับ
คือว่ามาตรฐานคือว่านี่ดีว่านั่นคือเป็นจังสั้นเอา
บ่เสียบ่เสีย
เฮ้ยพี่กระสือเนาะ
โอ้
เดี๋ยวไอ้วัดขึ้นน้ำไผ่หาเห็นออก
หุบปาก
ภาษานี้มาหอดทีเหลือยังน้ำหาเห็น
จะหนีไปดาวอังคารกูเห็นจ้า
ไปกินเขามา
อืม
ขอบคุณ ตรงนี้แบบแสบปะ
ซ้ำนี้ละเนาะ
เสียบละ
โอ้จะว่าหลายที
เสียบละ
เออ
มาปน
ไปแต่งงานแล้ว
ยื้อจัดการไอพี่ตอมมาซ้อมมาตรฐานคักโอ
ไปแต่งหน้าแล้ว
้ ยเนาะ เอาละถือว่าเป็นการทำบุญวันนี้
นี่นั่นพี่หน่อยประจางหอมแก้มเดี๋ยว
มางานบุญ ฮะ
ยังงี10 บาทนะพี่นี่
ฮะ
อะไร
เยอะวะไอ้อย่างนั้นคลิปบ่นั่น
ไม่หอมหรอก ไม่แห้งเหนียวอยู่
เออห่อนครับมือนี่เอาคือว่าเปิดพัดลม
ดูแต่
วิทย์อะไรเมื่อกี้นี่
คักนอนลองตอบมาทางว่า
ห่อนนี่เลยมันนี่ห่อนห่อน
ปาดมีฮอตอยู่ห้องนึงพี่น้องเบิ่งบุญนี่อยู่ห้องนึงไอ้วาดเบิ่งเนี่ย
เอาขึ้นจะยุ่มมองดีแต่สู
ข้างนอกฝนตกห้องสิบ่ได้เขามานี่บ่
แลนเขาไม่หนีเลยเหรอแลนนี่เลย
โอเควันนี้ห้องน้ำอยู่ตรงนี้ครับโอเคครับ
โล่งวะดิ
ดีมากเลยครับทุกคน
ของโล่ง
วางผมเจนที โอ้ยว่ะมันเหนีย้ว
โอ ยไอ้วัดปะไปบ้านบางปุ่นปะ
เดี๋ยวมานะครับเตะ
ครับผม
วันนี้จะไปจ้างหอกโอ้ อะ
ว่าจากเอาเองกัน
จ้างเองเดี๋ยว
เอานี่ราคาหอมแก้ม เดี๋ยวมาหอมไหม ยอดกระปุกเสมอกัน
โอ้ยเนาะ
เธอเขายุ่งใจเดี๋ยวเอาเกิดก่อน
โอ้ไอ้โอ้ก็เป็น
เขาแล้วแต่งหน้าเหรอ
โอ้พี่น้อง ไอ้วัด
เหี้ยอะไรสัก
มันสิบ่ตกดอกมั้งฝนดอกเนาะบ่ตกดอกเนาะ
น้องโอมสิไรดิ
น้องอมได้สิฟันไล่
กางเกี่ยวฝนตกแล้วคนนะเอ้า
เอ้า เอา หมาคอย มาเด้อมาเด้อมาเด้อ มาเอากล้องได้บ่เนี่ยอ้ายมันเป็นหยังบ่
ฮะ
มาเอาบ่เป็นหยังเนาะมาเอากล้องได้บ่
ได้
มาเด้อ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 มาเด้
ว่าไงเต้ง อันนี้ม้าน้องเนื้อครับน้องมัสด้า
อ เอาอย่าเฮาเนี่ย
เฮ้ย
สิละมักเฮามักสะดีสะดิ่งนั่น นั่นนั่น
มันก็จะว่ามึงหนีไปใส่มึงไปใส่มากสิว่าเนาะ
เออ
ไปใส่มากสิว่า
อะไรนะไปเดินเล่นมานะไปกินข้าวมา ไปกับคุณลุงก่อนนะเอา
อุ้ยฉันตกมาเลย ไปกับใครนะ
แทบช็อกวันนี้ คือได้มองอยู่อันสงบสุขดีแท้ที่ไหน
ตื่นขึ้นมาลุงหน่อยบอกว่าจับบังไว้อยู่เด้ออ้ายว่าซั่น
ยังก็
ลุงหน่อยบอกว่าจับบังไว้อยู่เด้ออ้ายว่าซั่น ยังก็ว่าบังได้เดี๋ยวฮักก็บ่เห็นจังว่า
โอ้ยมา
เออ
นี่เดี๋ยวบังนี้ว่าซั่นนี่บังนี้เป็นร่องใหม่ฟังพุ่นไปที่หม่องมันน่ะ
นอน เออ
ร่องเย็นเลย
โอ้ย
อากาศร้อนไงวันนี้น่ะ
อะไรนะครับ
ลมมันบาลาย
เออ
เออ
เออเออ
สองเจ้าตาตกอยู่ในเต็นท์ครับ
มันบ่ได้ขึ้นเกินว่ากี่แล้วว่า
อันนี้คนอันนี้ใส่ไปนี่
แต่ฝนตกไปอยู่น้ำกันเนี่ย
ฮะ
ถ้าฝนตกมันอยู่ตรงนี้นะ
ใช่พี่กลัวฝนตกอยู่เนี่ย
ไม่ถ้าฝนตกก็อยู่ตรงนี้
ตรงนี้เหรอ ตรงนี้อยู่ตรงนี้เหรอ คือตาย่านแท้
ไม่อยาก เขาต้องสอบไปตัวผมคิดสมอง
พอ มาได้อย่าโอ้ยหลวง ให้ฝนตกนะ
พูดถึงสิไปมันกินแน่
เดี๋ยวไม่ไปเอาอาหารไม่กินมัน
เอามาเลย
ไหน ไม่เอา
อีนี้เราไปเก็บไว้เต็นท์แล้ว
ออกทำไมลูก ไม่เอาไม่เอาโอเคครับครับครับผมโอเค
เยอะเข้าไปเต็นท์ก่อนนะ
ครับ ครับเตง ครับผมไม่เอาไม่เอาไม่เอา
จะพาไป
เจ็บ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 
จะพา
พี่น้องเมืองดื้อดื้อ
เออก็จะพอ
บอเดื้อบอดื้อเด้อ บอดื้อเด้อ มาเด้อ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  เสียงเล็กเสียงหน่อยเนาะ ไม่เอาหนูไม่เอาครับหนูไปเที่ยวมาเหรออ่ะหนูไปเที่ยวมาหนูไปเที่ยวมาครับหนูไปเที่ยวมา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 
เดี๋ยวเจอม้าผูแถวม้าตัวผูมันบาดเท่านี้ก็จะไปเป็นหลักของวงกลมครับ
โอ้ยไปทัวร์หลวงท่านฝนตกอันไปเบิ้งอ้ายหน่อยเด้อเพื่อสิได้เข้ามาเนี่ยอยู่ข้างใน
บอ
บ่ตกดอกมือนี่
โต
บาฟ้าแล้ว บาฟ้าเอาไว้กับบ่อยู
ไพ่โตมั่ง
ห่วย คือว่ามวนๆแบบนี้ คือว่าน่ารักแบบนี้ ถ้าพี่เจเด็ด พี่เจเด็ดได้นั่น นั่นอ้าว
พี่อยากก็
พี่เจเด็ด ไอ้เจเด็ด
ไอจะเด็ด
ไอ้เจเด็ดแบบนี้ โอ้ยเนาะ กูข้างในเคยเย็นดีเถอะเนาะ
ไอจะเด็ดตั้งแต่น้องกัน
ตายแล้ว น้องยัง
น้องบอกจะเด็ด
น้องมักเจเด็ดบ่ นี่ยังก็เทีย
ซื้ออย่าง ซื้ออย่างก็เหรอ
ไอ้บอยไฟเอ
ไฟเหรอซื้ออย่างก็ น้องบอกจะเด็ดซื้ออย่างก็
เสียงก็ว่าเพื่อนได้เบิ่งแน่
ดาวดาว
เออนั่นบ่ อ่ะพี่น้องครับผมที่นี่กลับมากับนี่ครับน้องบิวตี้ก็กางเต็นท์ให้เหมือนเดิมนะครับน้องบิวตี้ชายแท้ผมยาวครับมาดูสิเฮ้ย ครับผมชายแท้ผมยาว เอามือพอกันอยู่สระบุรีครับมื้อนี้อยู่ปราจีนนะพี่น้องเนาะ
ฟังไว้เสียง
ขอบคุณทุกการกด
ตาแก้วสาบุรีใส่
สาแก้ว
เออสระเกลียวสระเกลียวมันบอก
สะ
อาสะเต
สะแก้ว
สระแก้วครับผมคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเตงสวัสดีครับ